นะแล้วตรงนี้เปิดจะเปิดได้คารินโยแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้แต่ว่าเป็นเก็บออกจากเกมไปก่อนครับนี่ครับ
สวยๆครับผมเก็บไปหมดเลยครับ
โอ้โห
RRQ Athena ครับผมถ้าวงไม่หนีพวกเขามีโอกาสคว้าแชมป์สูงครับผม
เฮ้ย
G nine เดินมาปิดฮาซากิที่น็อกดาวน์โล่งๆอยู่ฮะ
เอาแหละเพื่อนผมขอบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ RRQ Athena Thailand ครับ ยิงกระจุย ยิงเละ ยิงแหลก ยิงแบบไม่สนหน้าไหนเลยนะครับ ยิงเยอะมากๆครับ แล้วสุดท้ายครับ มันจะจบอย่างไร เพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ กับเกมที่ ห้าสิบห้า ครับ ขอบอกว่ามันสุดๆ
แต่ว่าตรงนี้ครับทีมซีเคจีนครับคอสมอสน็อกดาวน์อยู่โอ้โหลานโล่งเลยน่าจะเป็นทางด้านของอินโอนิกครับที่เปิดน็อกได้ก่อน
โอ้โหน็อก น็อกที่เวิร์กเลยนะ ร้านโล่ง
ลานโล่งเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ดีนะ สโมงไม่มีเหรอ แล้วโอ้โหมีรถครับผม
โอ้โห เฮ้ยแล้วโดนอยู่ตรงนี้โดนไปหนึ่งเม็ดเอา ฟาเวียนมาตัดได้อีกหนึ่งน็อกครับกลายเป็นว่าทีมซีเคจีนตรงนี้น็อกสองคนอยู่กลางลานเลยครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมกลางลานฮะ
โอ้แล้วฟาเวียน
ไม่น่ารอดนะหนึ่งศพเป็นของอาร์เชอร์แล้ววันนี้อาร์เชอร์เขาคือแบบสร้างความเสียหายให้กับทุกทีม
ใช่ครับ
อ่ะ
โอ้ เอาแล้วโซเคไปได้ทางด้านของลายเส้นเหมือนกันครับ บีทีอาร์
โอ้โห
อย่าบอกนะว่าจะเสียหายต้นเกมอีก
นั่นน่ะสิ ซีเคจินฮะ
อ๋อนี่ครับทางด้านของ บี ที อาร์ เหมือนจะเลือกไหลลงไปทางด้านล่างครับแต่ว่าฟุตบอลลิสมาดักสะพานครับ
โอ้โห
เอาเราซักซี่ไปได้รูทสวนมาเหมือนกัน
เอาแล้วแม่คบอยได้โซเคมาอีกคนครับผม
อ้าว
ยังไง ยังไงดี
นี่ครับ จี แซด ครับไหลตายไปเป็นศพของฟาเวียนครับ โอ้ทีมซีเคจีนครับเสียหายไปสองผู้เล่นเนี่ยต้นเกม
โอ้โหแล้วดูคะแนนขึ้นมาตอนนี้ครับผม power คะแนนไม่เดินเลยครับวันนี้ครับผม
เอาอีกแล้ว รับแล้วรับเล่านะคุณ นี่ครับก็ power ไม่ได้ลงนะตรงนี้ครับต้องได้ได้แต่รอเวลาว่าทีมไหนจะขึ้นมาหรือเปล่าครับ
เออ เราเวลาโดนปลดนะเอาไหม
นี่ครับบี
นะฮะ
ที อาร์ ครับไหลลงล่างมาทางด้านของฟุตบอลลิสเนี่ยเลือกที่จะมาดักนะแต่กลายเป็นว่าโดเขาซัดละล่วงไปสองครับตรงนี้
ซัดหน้าให้ครับผมนี้
โอเคครับนี่ครับเรียบร้อยโดนสามไปครับ
ดีได้ละ
ก็ไปกันต่อได้ครับครบสี่ผู้เล่นนะสำหรับทางด้านของเบกาตอนครับโอ้แบบนี้นี่คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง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 ได้เลยนะถ้าแยกกันขนาดนี้ครับ
เรียกได้ครับ เรียกได้ฮะแล้ววงขึ้นมาผมถามจริงๆเธอมองฉันดียังไงเป็นไงเหลือเชื่อ
เอาแล้ว
ผมบอกแล้วอย่าหมิ่นวงอย่าหมิ่นวงคุณอย่าหมิ่นวง
บันเทิง อ่านเกมขาดการช็อตนี้โดนวงเล่นเข้าแล้วครับบันเทิง
เออ เออ
อาเชอร์ตรงนี้จะเปิดทางด้านของทีมซีเคจีนที่เหลือแค่สองผู้เล่นครับแล้ว
น็อก
ทูเคตอนนี้เหลือแค่
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เท่านั้น
คุณเอาเมจิกมาหน่อยดิ
ทำไมครับ
ตอนนี้ช็อกหมดฮะโอ้ช็อกหมดทั้งทีมฮะตรงนี้โอ้โห
โอ้ย น็อกกิ้งนะช็อตนี้แหมเลือกที่จะไหลกันไปลงล่างครับ
อ่า
อ่าเราเลครับไปได้ทางคิงแล้วตอนนี้มีการเปิดกันแล้วครับสำหรับสองทีมนี้นะเพราะว่าวงเนี่ยมันบีบมาทางด้านขวาแล้วซานซานไปได้ลูฟาครับน็อกดาวน์ไปจากบูบี
เอ้า ลาบาเวียนสเปเอเคมจังหวะนี้ ทู เค ไม่น่ารอดครับผมสองกระบอกตกไม้ตกจากที่สูงหรือว่าตกจากรถน็อกดาวน์ฟรีครับผม
โอ้โห ใช่ครับเหลือแค่หนึ่งผู้เล่นเท่านั้นครับสำหรับทางด้านของทีมซีเคจินเฮ้ยแล้วอาเชอร์ อ้อมอยู่ทางด้านหลังครับเก่งโซ่ต้องเลือกที่จะเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะตรงนี้ซานซานไปปิดทางด้านลูฟาออกจากเกมไปแล้วซินเทอร์ไปได้ ดี วาย น็อกดาวน์เหมือนกันครับสั่งไปได้ทางด้านของ ทู เค ออกจากเกมไปเลยครับ
เอาเลยครับผมวงแบบนี้ปะทะกันแน่นอนครับเนื่องจากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลงไปกักข้างล่างก่อนแล้วฮาสกิเฮชอใส่อาโตจงไอโตจังได้ครับผมไอโตจงเฉยเอาเลยเข้ามาชาร์จแบบนี้ไม่รอดครับผมสองคนของบีบี
ครับผม โอ้โหนี่ครับแต่ละทีมเริ่มที่จะไหลกลับมาที่เกาะบนเรียบร้อยนะ อาร์ คิว ครับยิ้มหวานแน่นอนเพราะว่าอยู่ข้างบนอยู่แล้วครับทางด้านของลูฟครับ
ใช่ครับผม
เริ่มจะมูฟมาแล้วซานซานนี่ครับปิดไอโตจังไปเรียบร้อยไฮสกิครับเป็นซุกครับได้ทางด้าน ดี วาย ไป โอ้โห บี บี ครับตรงนี้ เหลือแค่เลจิคนเดียวอีกแล้วครับ
เฮ้ยแต่ อาร์ คิว อยู่ข้างบนนะ
ใช่ครับ
เฉียบเฉียบครับ
โอ้โห
และถือว่ากลางวงนะจุดตรงนั้นครับ
ใช่ครับต้องดูว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่ลูฟ มูฟมาข้างบนเนี่ยใกล้ๆกับ อาร์ คิว เนี่ยเลือกจะชนบ้าน อาร์ คิว หรือเปล่านะ
ไม่น่ารีบนะผมว่า
ใช่ครับอุ้ยแล้วคะแนนตอนนี้ห่างกันแค่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นครับ อาร์ คิว กับ Loop Esport ครับ
ครับผมน่าจะแซงได้นะถ้าเกมนี้ไม่พลาด
ใช่ครับ G Nine ครับ ล็อกรอทางด้านหน้าอุ้ยแล้วซ้ายมือมีเลจิอยู่ครับแต่ว่าเหลือแค่คนเดียวนะถ้ายิงเปิดเนี่ยก็คือ position เขาจะถูกคนรู้ได้ครับ
เฟเดอรัลครับผมถือมาเป็น ดี พี ยี่สิบแปดคูณสี่ครับผม
โอ้โหจะพยายามหามุมยากนะตรงนี้ครับเฟเดอรัลถ้าเมื่อสักครู่ที่ยิงมุมนี้ได้นี่หาตัวไม่เจอเลยนะ
อืม
มุมค่อนข้างแคบครับ
เอาละครับแต่ละทีมก็ มี position นะข้างบนครับส่วนข้างล่างเนี่ยยังไม่มีการปะทะที่มากขึ้นนะครับต้องรอดูว่าจะ
ใช่ครับ
move ยังไงกัน
ต้องรอให้วงเนี่ยบีบเข้ามาใกล้สะพานมากกว่านี้นะ น่าจะบันเทิงครับสำหรับ ทีมที่อยู่ทางด้านล่างนี่เองครับ โอ้ บี ที อาร์ นี่น่าจะเจ็บปวดนะ
อืม
มีโอกาสได้กักสะพานด้วย
ใช่ครับผม บี เอส เอ็ด ครับ อาร์ คิว Athena ครับผมยังอยู่ครบสี่คนครับยังไม่มีคิวในเกมนี้ครับโอ้โหเปลี่ยนพื้นที่เล่นอีกแล้วครับ บี เอส เอ็ด
ผมกำลังจะทักเลยนะวันนี้
position เขาเยอะนะ
เอาเลยครับตรงนี้ทางด้านของ อาร์ คิว ครับเริ่มมีการกักพื้นที่แล้วเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์เลือกครับว่าจะเล่นตรงไหนก็ได้ครับเพราะแต่ละทีมเนี่ยไหลลงข้างล่างกันหมดครับ
ครับผม วงดีดล่างอีกทีหนึ่งอ่ะฮาแน่ผมพูดเลย
โอ้โห ซึ่งค่อนข้างยากนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบ่งได้เลยว่า เจ็ดสิบ สามสิบ นะข้างล่างเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
แต่มีโอกาสนะ
ใช่ครับ
ผมพูดเลยนะท่านผู้ชม งานนี้ครับผมวัดดวงไปฮะว่าวงจะไปตรงไหน
หาเชอร์ครับตรงนี้ยังอยู่ครบสี่นะต้องบอกว่าวันนี้นี่ฟอร์มมาอย่างดีเลยครับแต่ด้วยคะแนนที่ไม่ได้เข้ามาถึงสามสัปดาห์นี่
ดีมาก คือเขาดีตั้งแต่
ยาก
league play สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะแล้วเขาดีต่อเนื่องมา
อืมใช่ครับ
Super Weekend คือฟอร์มเนี่ยคนละเรื่องเลยกับตอนแรกนะครับตอนนี้สู้ได้แล้วนะครับแล้ววงดีดกลับไปข้างล่างทีทีนึงเหอะ
ครับ <laughs> บันเทิงนะตรงนี้แต่น่าจะมาอยู่
เออ
อาร์ คิว ตรงกลางวงไป
เอาวงดีดขึ้นมาแล้วโนวา
อุ้ย โอ้แต่นี่ครับ อาร์ คิว ยังเกี่ยวไว้อยู่นะดีเอค่อนข้างกลางครับ
มาเป็นหมู่เลย
โนวา
อาร์ คิวเลือกได้ก่อนนะ
ใช่ครับ
จะไปหรือเปล่าตรงฟาร์มทางซ้ายนะครับ
อืม โอ้แต่ โฟร์ เอ เอ็ม ครับไหลมาสวยเหมือนกันนาวีก็อยู่ทางด้านบนครับ เก่งโซ่ ต้อง survival อย่างดีมากนะตรงนี้ครับเก่งโซ่ ทางด้านล่างครับเริ่มที่จะ move มาอาหรับสเลเยอร์ครับไหลสะพานซ้ายมือมาครับทางด้านของเบเกตอนเนี่ยเริ่ม move สะพานขวามาเรื่อยๆครับ
บี ที อาร์ ครับผมข้ามมาจังหวะนี้ฮะ จะมีคนดักหรือเปล่าเลยครับผม
โอ้โหแล้วขับซิกแซกซ้ายขวามาตรงนี้หลบกระสุน
ยังไงฮะ
แต่ว่าไม่มีใครดักนะตรงนี้ move มาสบายๆแต่ตรงนี้ครับคนนี้น่าพาวเวอร์เจอกับทางด้านของลูวิสปอร์ตครับ
โอ้โหแล้วดูฮะลูปอ้อมข้างมาสเปรย์ไปครับผมไม่โดนเลยสวนกลับมาเรียบร้อยคารินโยได้กอนโซ่ก่อนครับผมกระโดดยิงมาจังหวะนี้กำลังจะได้อีกหนึ่งน็อกแต่ว่าเจ็บหนักมากครับผมหลบกำแพงทางด้านซ้ายไปเล่าสวนมาลอบนี่น็อกดาวน์ไปแล้วเก็บลอบนี่ออกจากเกมครับ
โอ้โห โอ้นี่ครับพยายามจะฉีกนะแต่ว่าทางด้านของลูฟเนี่ยยืนยืนโซนได้ดีกว่าครับแล้วโดนปิดไปเรียบร้อยครับ
โคนีน่าพาวเวอร์จบอย่างไวใน fight นี้ครับผมไม่ถึงสามไม่ถึงยี่สิบวินาทีด้วยซ้ำครับ
ใช่ครับการ
บี ทีอาร์เคลื่อนที่เลยครับเห็น
โอ้
kill feed ขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงปืนในบ้านฉลามครับ
ไหลเข้ามาอย่างสวยครับทางด้านบนเนี่ยเหมือนจะเป็นทางด้านของ โฟร์ เอ เอ็ม นะ บี ที อาร์ ครับอ๋อขออภัยครับเป็นทางด้านซุดที่เพิ่งไหลเข้ามาครับ
โอ้แล้วผ่านมามุมนี้ข้างในเป็น อาร์ คิว Athena ครับซูจะไปเล่นที่ไหนครับผมบ้านนี้จอดเล่นได้อยู่นะครับแล้วซูตัดสินใจเหมือนจะจอดเหมือนแต่จอดแต่ว่าไม่จอดสองคนแล้วหันกลับมาไอเบลลี่กับโรนินส่วนไอซีวายกับอีกหนึ่งคนอ่ะยาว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 อาคิวเนียนอยู่จะมาที่บ้านอาคิวหรือเปล่าแล้ววนวนกลับมาฮะอาคิวไม่ได้คิวแน่นอนฮะแล้วยิงมาจังหวะนี้โดนหนึ่งนัดเลยครับ
เฮ้ย เอาละครับตรงนี้สปอร์ตจุดไปเรียบร้อยครับว่าจองบ้านนี้อยู่นะ อาร์ คิว ครับทำให้ซุดเนี่ยต้องถอยกลับไปครับ เอาละครับแล้วสั่งครับไปเปิดทางด้านของซานซานได้เหมือนกันน่าจะเป็นกำลัง move นะทางด้านของ โฟร์ เอ เอ็ม แล้วโดนปิดไปเลยครับซานซาน
เอาเลยครับผมเหลือสิบห้าทีมที่ห้าสิบเอ็ดอาร์ไรครับผมทีมแรกที่ออกจากการแข่งขันน่ะคือในเฟสที่สามเลยนะครับคือโคนิน่าพาวเวอร์ครับผม
ครับผม
ไลเซนครับ บี ที อาร์ ครับมีสอง kill จากช่วงเฟสที่หนึ่งไปเก็บฟุตบอลลิสสองคนครับ
ใช่ครับเอาละลักซี่ครับโดน damage มาเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ทราบว่าทีมไหนครับแล้วตรงนี้เห็นทางด้านของ ไอ ซี วาย ครับแต่ยังไม่มี damage ติดไปครับ อะไรเส้นพยายามจะ peek สู้กับทางด้านของ ไอ ซี วาย อุ้ยแล้วโดนเปิดมาตรงนี้เลือดหายไปเจ็ดสิบครับ
โอ้โหแล้วซูเฮชอใส่โอบอยน็อกดาวน์ลงไปครับผม ดี พี ยี่สิบแปดครับ
เอาละครับเริ่มมีการ move ก็เริ่มมีการตัดกันเกิดขึ้นนะในเฟสที่สามครับ
ใช่ครับผม
ก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าวงเฟสที่สี่จะบีบไปหาใครนะแต่ตอนนี้เนี่ย อาร์ คิว จองพื้นที่ตรงกลางไว้เรียบร้อยครับ
โอ้นาวีน่าชุบกันขึ้นมาได้ครับมุมนี้นะท่านผู้ชมครับ โฟร์ เอ็ม ครับกระจายข่าวมาด้านซ้ายว่ามีคนขับรถเป็นเมคูจะหาที่เล่นและขับรถมาแบบนี้ ขับรถมาจอดตรงไหนครับเมคูจอดเนินล่างและวงอัปเดตเข้าหาโนวาครับผม
โอ้โหวันนี้วงหาโนวาอีกแล้วครับแล้วเขาทำได้ดีด้วยใช่ครับโอ้โหเสียวเลยนะแบบนี้
โนวาแชมป์หรือเปล่า ใช่เลยอ่ะ
<laughs> เออโหน่ากลัวครับแบบนี้ถ้าวงอยู่กับโนวาเนี่ยเขาทำได้ดีมากด้วยครับ
โอ้เอาละฮะขวาต้องมูฟครับผมซ้ายขยับไม่เยอะครับผมเพราะว่าวงดีดซ้ายนะครับจากกลางวงตรงนี้
เก่งโซ่ไหลมาเนียนๆครับ
อาร์คิว RRQ เคลื่อนตัวแล้วครับผมไม่รออะไรทั้งสิ้นครับผมเข้าไปอยู่ใน play zone ก่อนเพื่อยิงฟรีฮะหา position ทีหลังและเก่งโซ่จอดกลางทางเรียบร้อยโซเลตปิดซีเคจินจบสิบห้าครับ
เอ้า โอ้โหเหมือนจะไหลไปต่อนะแต่ว่ามาจอดตรงบริเวณห้องน้ำก็เลยมี ดี เอ เนี่ยอยู่ข้างๆครับโอ้เลยโดนไปได้ครับ
อุ้ย
ได้ครับสำหรับทางด้านของเก่งโซ่
ครับผม
อาร์ คิว ครับตรงนี้ขยับมาเล่นในบริเวณขอบวงนะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยบานค่อนข้างน้อยแล้วด้วยครับน่าจะมีทีมที่จองไว้แล้วนะ
เขาดินมีสองทีมครับ เอ วัน กับ Archer ครับผม บี บี หนึ่งคนหลงมาครับผมเลจิ
ใช่ครับโอ้ ทางด้านซ้ายบนนี้ต้องบอกเลยว่าโล่งจัดๆครับ
เอาแล้วเป็นเลผมไปเปิดทางด้านเฟโร่น็อกดาวน์ลงไปก่อนครับผมสกาแอลครับแล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ลูปคารินโยครับผม แม่ยิงสามทีมครับลีออนน็อกดาวน์ลงไปป่าเวียนขับรถขึ้นมาเล่นที่เขาดินต้องไปต่อนะครับเพโซในเฟสที่สี่ไม่อยู่กับเขาเลยครับ
ใช่ครับแต่ว่าไหลลงมาเนี่ยยังพอมีพื้นที่ให้เล่นอยู่นะตรงนี้ครับลูปิสปอร์ตครับโดนน็อกดาวน์แล้วกำลังจะโดนซ้ำออกไปโอ้แล้วเลือดจะหมดหลอดอยู่แล้วเราเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของไซรัสที่ได้คิวไปนั่นเองครับ
ใช่ผมโกเด้นครับผมเล่นที่หน้าผาตรงนี้ถือว่า position สวยงามเลยนะครับรูบิสปอร์ตทวงดีหนีไปพวกเขายังมี
ครับ
position เล่นอยู่แล้วเลครับผมไปตัดทางด้านโรนีน็อกดาวน์แล้วซีโยแถมไปด้วยจากออเดอร์ฮะโดนลุมครับผม โอ ดี เอ กับทางด้านของ โนวาเลย
อืมครับผม
นะครับผม
นี่ครับ ดี เอ ยังคงเล็งหาอยู่นะแล้วออเดอร์ครับปิดทางด้านของซีโอครับออกจากเกมไปแล้วไซรัสไปได้โรนินเหมือนกันครับ
เข้ามาชาร์จจังหวะนี้แล้วอุ้มเปิดได้ก่อนเป็นซิกนายครับ เอ วัน ขยับมาช่วยเพื่อนไม่ทันและคิงโดนเก็บโดยแอร์บิลลี่ครับผมระเบิดลูกนี้หยอดเข้าข้างๆต้นไม้ย้อยไปหาซิกดันเต้ดันเต้ไม่ถึงแล้วครับอีกทางด้านหนึ่งซิเตอร์โดน
อุ้ย
headshot จากไซรัสและออเดอร์ปิดอาร์บิลลี่ออกจากเกมไปมุมนี้ดันเต้ควัก smoke มาเพื่อให้เพื่อนคานกลับมาแล้วเลโดนน็อกจากไลเซน บี ดี อาร์ มาอีกหนึ่งน็อกครับผมแล้วไลเซนเก็บเลออกจากเกมครับ
เอาละครับ บี ที อาร์ เกมนี้เขามาดีอยู่เหมือนกันแต่ระเบิดลูกนี้โอ้โหเลยไปนิดเดียวครับดันเต้พยายามจะป่าสวนกลับไปหาทางด้านของลาอุมแล้วเรียบร้อยครับเป็นระเบิดของดันเต้น็อกดาวน์ไปได้ครับ
โอ้สวยๆเลยนะช็อตนี้ของดันเต้ smoke ปิดวิสัยทัศน์ก่อนนะครับแล้วเอาระเบิดไปยัดเข้าห้องน้ำหลังฮะ
นี่ครับ
แม่เฉียบๆกันแล้วเดินมาเก็บศพเป็นหนึ่ง kill เพื่อนยังน็อกดาวน์อยู่ไม่ชุบเพื่อนเหรอครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วยืนเก็บของ
แม่ตรงนี้อาร์ คิว เออ อาร์ คิวยิงมาแล้วพีอาร์ลงมายัด
โอ้โห
ดี เอ็ก ไกลๆเป็นรู้ผมรู้ต้องออกจาก position ตรงนั้นเล่นได้คนเดียวคือคารินโยแต่ว่าตำแหน่งมันจะเปิดข้างหน้าเกินไปเลยครับ
ใช่ครับแล้วตรงนี้ ดี เอ เนี่ยยืนค่อนข้างห่างกันด้วยนะโซเลตนอนอยู่ในสโมคครับ
เฮ้ยลูกนี้หยอดเข้าบ้าน
โอ้โหเน้นๆ
บ้านทอม
แล้ว
บ้านทอมแล้วเซริมโดนเก็บโดยคาสเกลหุย
หุย
นอนข้างๆให้อยู่ข้างในเรียบร้อยไปแล้วครับแล้วไซลาได้ kill มาเป็น เอ วัน ซินิเตอร์ลักซี่ขับรถฉีกมาโลซินโดนเก็บเกมโดยจิมมี่ไปครับมุมนี้ฟุตบอลลีจบอันดับที่สี่ครับ
นี่ครับเริ่มสแปมเข้าไปในสโมคแล้วนะแล้วพาราบอยก็ไปได้ทางด้านของ ไอ ซี วาย ออกจากเกมไปเลยครับสุดจบอันดับที่สิบสามนี่เองครับ
ไหลเส้นจะเดินไปปิดไซรัสแล้วมุมนี้ไหลเส้นยิงฟรีเรียบร้อยไซรัสน็อกดาวน์ไปครับผมไหลเส้นโดนเคาะกลับมายังหลบทันนะปั๊มยูสเฟิร์สเอ็ดคิดไก่ไก่โซเล่โดนเคาะเปิดข้างมาตายเลยฮะสั่งไปปิดบีบีก่อนครับส่วนทางด้านดีเอตามไปเลยครับ
โอ้โห เอ้า โอ้โห ใช่ครับนี่ครับบูบีครับน่าจะจบอันดับที่สิบสองนะแล้วก็ตามมาด้วยนี่ครับทางด้านของ ดี เอ ก็จบอันดับที่สิบเอ็ดนั่นเอง
วงใคร อาร์ คิว โอ้โห วงดีดหนีจัดจัดแต่ว่าดันเต้โดนระเบิดเก็บไปเลยครับโอ้โห
บันเทิงนะวงนี่คือบันเทิงจัดๆครับบีบซ้ายในที่ที่ไม่มีคนครับ
ใครเครียดมาดูวงนี่เครียดกว่าเดิม <laughs> สูเคจอดใส่ซิกนายไปมุมนี้ระยะค่อนข้างไกลพอสมควรครับไม่ต่ำกว่าสามร้อยเมตรแล้วนอนยิงครับผม
ที
เอ็ม โฟร์ นอนไม่ได้นอนไม่ได้มันติดเนินหน้าแม่แล้วก็จะเก็บจะเก็บจะเก็บเก็บไม่ได้ครับผมแต่ว่าไม่น่ามีปัญหานะ
เนินปิด โอ้โหนี่ครับ ใช่ครับน่าจะต้องรอให้สโมกเนี่ยมันจางก่อนนะเอาแล้วนี่ครับเป็นลักซี่ได้ไปครับโอ้โหพยายามจะเก็บแล้วนะแท้ซุกครับ เอาแล้วครับ
พาราบอยยังอยู่และ เอ วัน ขับรถมาเล่นที่หินนี้ครับผม
เฮ้ย
ชอชอยคอต
สายมือครับมีทางด้านของลายเส้นอยู่นะแต่ว่าเอา ปั๊มยาขึ้นมาได้ก็เอาแล้วนี่ครับตักซี่ไปโดนทางด้านของโอสกี้ครับน็อกดาวน์ไปลูบี้สปอร์ตครับที่ปะทะกับทางด้าน ดี เอ ตอนแรกนะตอนนี้มาเจอกับทางด้านของ บี ที อาร์ แทนครับ
โอ้แล้วยังไม่จบครับผมบาลาบอยไปส่งลักซี่น้องไทยคนหนึ่งโดนยิงข้างหลังครับผมแม่โดนลุมครับผมสำหรับ บี ที อาร์ หรือว่าเบกตันเลสเอเลียนครับ
ใช่ครับโอ้
ต้องโปะสโมกขวานะครับและเล่นกระรูปนะครับมุมนี้ท่านผู้ชม
นี่ครับมีการสแปมระเบิดไปอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่า บี ที อาร์ กำลังจะชุบเพื่อนขึ้นมาได้แล้วเมคูครับเป็นน้องทางด้านของอึนซูครับ โอ้แล้วนี่ครับเก็บออกจากเกมไปเลยโดยโอบอยครับถอยคอร์สไปได้ทางด้านของไลเส้นน็อกดาวน์เหมือนกันครับเอาแล้วโดนบูโซนบีบออกไปครับจบอันดับที่สิบนั่นเองครับ
เฮ้ย
เอ วัน
เฮ้ยแล้ว อาร์ คิว มาเล่นตำแหน่งเก่าของ โฟร์ เอ็ม ข้างหน้ามีฉีกมาแล้วคายออสกี้ไปตัดทางหน้าสกีน็อกดาวน์ไป D2E มายิงคายออสกี้น็อกดาวน์ D2E โดนน็อกจากคารินโยผม G9 โดนน็อกตามไปจากโกลเด้น
โอ้ย
อาร์ คิว มีปัญหาหรือเปล่าทิกซี่ไปตัดฟาเวียนเกมไปมุมนี้ขยับเข้ามาแล้วโอบอยไปตัดซางอาร์เชอร์เกมมิ่งจบอันดับที่เก้าครับผมตรงนี้ไม่จบบิสเบตยังเล่นกับสโมแล้วออกมาพีเก็บรู้ไปก่อนหนึ่งคนสามารถชูเพื่อนได้อีกสองคนนะผมยังไม่โดนซ้ำจากเกมไปเบสเบตเก็บโกลเด้นออกจากเกมคายออสกี้ยังน็อกดาวน์อยู่และซูเปอร์อูน่าตัดน็อกเฮเว่นอีกทางด้านหนึ่งครับ
แล้วคารินโยครับกำลังมาตรงนี้นะถ้าระเบิดลูกเดียวเนี่ยสโมกตรงนี้ยังไม่กว้างมากเท่าไหร่นะแล้วตรงนี้เปิดจะเปิดได้คารินโยแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้แต่ว่าเป็นเก็บออกจากเกมไปก่อนครับนี่ครับ
สวยๆครับผมเก็บไปหมดเลยครับ
โอ้โห
อาร์ คิว เทน่าครับผมถ้าวงไม่หนีพวกเขามีโอกาสคว้าแชมป์สูงครับผม
เฮ้ย
จี นาย เดินมาปิดฮาซากิที่น็อกดาวน์โล่งๆอยู่ฮะเขาฉีกมาคนเดียวครับฮาซากิ
เอาแล้วดิ สุดจัดครับตรงนี้
เฮ้ยนาวี
อู้แล้ว บี ที อาร์ ครับจะเข้ามาชนทางด้านขวาเอ้าแล้ว จี ไนน์ ไปโดนทางด้านของพาราบอยเปิดมาก่อนครับ
คือนาวีเขากินวงวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะงั้น control อยู่แล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหสบายสบายครับแต่ที่สบายสุดตอนนี้เนี่ยอาหรับสเลเยอร์ครับ
อืมกลางเลยนะ
ใช่ครับนี่ครับ บี ที อาร์ ลายเส้นครับยิงทางด้านของพาราบอยมี damage ติดไปนิดหน่อยครับ
วงที่ห้าเหลือเจ็ดทีมฮะเกิดอะไรขึ้นสายโล่งเกิน
แล้วนี่ครับนาวีเลือกที่จะไม่กระจายนะเหมือนจะมาเคลียร์ทางด้านโนวาครับ
อืม ดันมาแล้วครับมุมนี้ บี ที อาร์
โอ้ซินเทอร์ครับนอนเนียนๆอยู่กลางวงนะตอนนี้
วงกำลังจับเด่นในเฟสที่หกครับผมแล้วลูนี้แม่ออเดอร์
เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ
ออเดอร์กดมาเรียบเลยฮะตัวแตกครับผมลายเส้น
อุ้ย โอ้โห
แม่ไม่ออกกำลังกายฮะตัวแตกเลย
ตัว <laughs> อ้วนหรือเปล่าตรงนั้น
วง อาร์คิว
เฮ้ยวง อาร์ คิว
แชมป์
สวยแล้วครับช็อตนี้วง อาร์ คิว ครับแต่ว่าตรงนี้
ระเบิดลูกนี้ยังไงคูณสามของเมคู
โอ้โห นี่ครับนาวีพยายามจะไหลมาเก็บนะแต่ว่ายังตัดไม่ได้แล้วเปิดจุดไปแล้วด้วยครับ บี ที อาร์ พยายามจะปาระเบิดนาวีเลือกที่จะหมุนขวามาแทนนะพอซ้ายไม่ได้ครับเขาเลือกที่จะ move ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
ครับผม
แอโร่วูฟรออยู่ทางด้านหน้านะเอาอีกแล้วนะแอโร่วูฟเหมือนจะยังไม่มีแต้มหรือเปล่าเกมนี้
แอรูมเนี่ยเขาเซอร์ไวมาแต่เขาไม่ค่อยมี
คือ
kill นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้
สายลาก rank point นะแต่ว่าไม่ใช่สาย
เออ
kill ครับ
สายลักแรงนะตรงนี้จิมมี่ฮะต้อง set smoke โปะเพื่อเข้าวงครับผมโดนกดมาจาก บี ที อาร์ ไกลที่สุดครับโนวานะตอนนี้ฮะรวมไปถึงนาวีด้วย
เอาละครับต้อง
โอโซนเริ่มบีบแล้วครับเฟสที่หกท่านผู้ชม
ใช่ครับต้องมาดูนะว่านาวีจะเลือกเข้ายังไงครับเพราะว่ามุมของเขาเนี่ยเริ่มจะเสียเปรียบแล้วนะหลังจากที่วงบีบอัปเดตต่อมาครับ
โอ้แล้วจิมมี่ขึ้นแบบนี้เรียบร้อยทิกซี่โดนน็อกไปก่อนแล้วไมโครบอยไปเก็บซินเฮอร์ออกจากเกมไป โฟร์ เอ็ม จบอันดับที่เจ็ดครับผมโปเตโต้โดนน็อกจาก D2E และ อาร์ คิว มาแล้วครับสปาออฟไปตัดทิกซี่ออกจากเกมไป บี สิบเอ็ด ไปเก็บโปเตโต้ออกจากเกม
โอ้โหตรงนี้ครับ RRQ ค่อยๆเข้าได้นะเพราะว่าวงเนี่ยมันอยู่ใกล้เขาครับแล้วเบสิบเอ็ดไปได้ของลักซี่น็อกดาวน์เหมือนกันครับต้องเคลียร์ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันสำหรับ RRQ ครับ
ไมโครบอยกั้นหายใจเดินมากั้นหายใจไม่พอจิมมี่เห็นครับผมมันโล่งเกินไป headshot ใส่ไมโครบอยแล้วไมโครบอยโดนเก็บโดยโจ๊กเกอร์คิวสติลมาเฉยเลย
เอาละครับตรงนี้เหลือแค่ลายเส้นคนเดียวสำหรับ บี ที อาร์ แล้วนี่ครับพาราบอยไปได้ของลักซี่ออกไปแล้วซูเปอร์ยูน่าครับได้ จี ไนน์ น็อกดาวน์เหมือนกันโจ๊กเกอร์ปิดทางด้านของลายเส้นจบอันดับที่หกไปครับ บี ที อาร์
เหลือห้าทีมสิบเจ็ดอัพไลท์ครับผมแอโร่วูฟยังนอนเนียนอยู่มาติกมาข้างหลังแล้วครับผมงูข้างบนจะฉกหัวขาดหรือเปล่าครับโอ้บอยขึ้นรถแล้วได้ยินเสียงรถแบบนี้แอโร่วูฟหันเท่ากับว่ามาติกไม่มีประโยชน์เลยเอาละฮะเซตโมงมาติดแล้วครับผมมาติกเนี่ยอยู่แล้วมาติกโดนเห็นโดนไปครึ่งหลอดจังหวะนี้คูณสี่เออร์นี่สเปซแต่จิมมี่แล้วโอบอยไปชนสภาออฟน็อกดาวน์ไปลงมาปิดโอบอยลงมาปิดซูเปอร์อูน่าได้แล้วโดนสวนกลับมาจากเลนาเล่ผมคนสุดท้ายเลนาเล่มาติกยังไงครับมีรถบังอยู่ครับโจ๊กเกอร์ระเบิดลูกนี้เออร์นี่ตัดมาติกน็อกดาวน์ช่วยไว้ครับผม
เอา
RRQ Athena
แบบนี้เป็นผลดีกับ RRQ นะถ้าทางด้านบนเนี่ยเขาบวกกันอยู่แล้วออเดอร์ไปได้นะเอิร์นนี่สวนมาเหมือนกันครับเลเนเล่ปิดทางด้านโอบอยออกไปครับออเดอร์ไปได้เบสิบเอ็ดเอากลายเป็นว่าโนวาเนี่ยมาหันหาทางด้าน RRQ ครับ
แล้วเมคูขับรถมาจะปิดเลนาเล่คนสุดท้ายที่อยู่หลังรถมานานแสนนานแม่ทำไมฮะตัวนี้มันตัวแบบป่วนจริงๆครับผมเลนาเล่แล้วขับรถวนกลับมากลับมาเล่นตรงไหนครับเมคูเมคูเล่นไม่ได้แล้วออเดอร์โดนเปิดจาก
โอ้โห
D2E ครับผมโจ๊กเกอร์ขึ้นมาพาราบอยได้ จี ไนน์ headshot ไปโนวาจบไปก่อนอันดับที่ห้าเลยครับแล้วอาคิวชุบเพื่อนได้อยู่ครับ D2E
โอ้โหนี่ครับต้องขอบคุณนะที่ปิดทางด้านของโนวาไปก่อนครับเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังตีอ้อมมาทางด้านของ RRQ ครับตัวตรงนี้ จี ไนน์ ต้องคานกลับไปหาเพื่อนนะแต่ว่าเหมือนจะชุบกันได้อุ้ยแล้วเป็นเมคูครับลุกขึ้นมาซ้ำทางด้าน จี ไนน์ ออกไปก่อนครับ
แต่ยังสามารถชุบเอิร์นนี่ศูนย์เจ็ดอยู่ได้นะครับ RRQ Athena ครับผม
ใช่ครับโอ้โหนี่ครับแล้ววงเนี่ยมาหาทางด้านของ RRQ ด้วยนะ
คิว มาดิ
นี่ครับ นาวีต้องไหลลงมาหาทางด้านของอาหรับสเลเยอร์ครับ
วัดหน่อย อู้แต่ว่านาวีมีคิวเยอะเหมือนเหมือนกันนะครับแบบนี้
ใช่ครับหกคิว
อาร์ คิว แชมป์ครับผมผมมองแบบนี้
อืมเป็นไปได้นะเพราะว่า
วงที่จะวิ่งมาหาคิวเนี่ยคือมันโล่งนะครับ
ครับอาหรับสเลเยอร์ต้องข้ามถนนมาหา RRQ ครับ เอาละครับตรงนี้ต้องอยู่ที่ว่าในระหว่าง move เนี่ย อาร์ คิว จะตัดได้เยอะมากแค่ไหนนะ
โอ้โห
โอ้โหระเบิด
โจ๊กเกอร์ฮะไม่ได้มีดีแต่ขำนะครับผม
ครับ
ตรงนี้ระเบิดเก็บนาวีใช่ฮะ
มีดีที่ระเบิดด้วย โอ้แอโร่วูฟครับก็ยังเหลืออยู่เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยแอลลูมา นี่เป็นสิบเอ็ดเปิดหัวไปก่อนหนึ่งเออนี่โดนระเบิดน็อกดาวน์ครั้งที่สองงานนี้ใครจะชุบ ดี ทู อี ชุบไหมเออนี่โดนเคาะมายังชุบได้แล้ว ดี ทู อี กำลังจะโดนน็อก ดี ทู อี เหลือสี่สิบ ดี ทู อี หลบหลังต้นไม้ได้เลยครับ
เอาละครับตรงนี้น่าจะชุบขึ้นมาได้เอาแล้วระเบิดของแอโร่วูฟครับตัดโจ๊กเกอร์น็อกดาวน์ไปเหมือนกัน
อ้าวเขาป่วนกันแบบนี้หวานเจี๊ยบอาร์คิวเทน่าเลยครับระเบิดอีกหนึ่งลูกลีออนแม่อยู่ในตัวห้องน้ำไม้ครับ
ใช่ครับโอ้โหเฮเว่นครับเหมือนจะชุบขึ้นมาได้ด้วยแล้วซุปเปอร์ยูน่าไปตัดด้านชาลีเอา
โอ้โหบีสิบเอ็ดออกมาเคาะหวานหวานครับผม หวานหวานห่านอยู่ไหนครับ โอ้โหมากินหน่อยตับห่านอร่อยแล้วคูณสามสเปซเก็บได้ครับผม ดี ทู อี เก็บซูเปอร์หน้าจากเกมไป
เอาละครับเลเลเล่ครับค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆนะ ขานเข้ามาครับตรงนี้ set smoke ไปก่อนทางด้านหน้าแต่ว่า smoke ไกลไปหรือเปล่าตรงนี้ smoke มันจะขาด
นี่ไง
เปียสิบเอ็ด
บีสิบเอ็ดเฮชอใส่ลีออนแล้วปิดได้ อาร์ คิว กำลังจะคว้า chicken dinner winner winner อีทอีกใคร
แล้วขับรถ
อาร์คิว อาร์ คิว winner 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 อีท
รถระเบิดเรียบร้อย
อาร์ อาร์คิว Athena โอ้โห
มาแล้วดิวันนี้ครับทีมไทยปิดแชมป์จนได้นะหลังจากที่หายไปในวันแรกครับ ด้วยฟอร์มแบบนี้นะ อาร์ คิว ครับในที่สุดก็คว้าไก่จนได้ในวันที่สองนั่นเองครับ
โอ้โหวงหนีเขานะครับแต่เกมนี้เขาบอกว่า
เอาละเพื่อนผมขอสรุปคะแนนเฉพาะ week ที่ สี่ นะครับ สิบ เกมนะครับ ตอนนี้ โฟร์ เอ เอ็ม จากจีนครับนำเป็นที่ หนึ่ง ครับ ส่วนทีมไทยนะครับ ตอนนี้ RRQ Athena Thailand ครับ ขยับขึ้นมาเป็นที่ หก แล้วครับ และส่วนทีม Secret Jin Thailand ครับ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับ แล้วแต้มรวมครับทั้งหมด ห้าสิบห้า เกมนะครับ โฟร์ เอ เอ็ม นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ แต้ม อันดับที่ หนึ่ง นะครับ RRQ Athena Thailand ครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นที่ สี่ แล้วครับ จากที่ หก นะครับ แล้วก็ทีม Secret Jin อันดับ เจ็ด แล้วก็ Power แปด อันดับที่ แปด นะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับจะแข่งขันวันสุดท้ายแล้วนะครับจะตัดสินแล้วครับว่าใครจะได้เป็น สิบหก ทีมสุดท้ายไปแข่งชิงแชมป์โลกที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ อีก ห้า เกมครับ
ไฟเพื่อขอบวงเลยในวงที่แบบเล็กแล้วนะครับเฟสที่ห้าแล้วนะครับผมเขาตัดสินใจทีมดี
ใช่ครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ฮะใครอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องรอดูวิเคราะห์หลังเกมนะครับแต่วันนี้เราจะมีบทสัมภาษณ์
ใช่แล้วครับ
ไม่มีแล้วนะฮะต้องขออภัยด้วยไม่มีแล้วนะครับผมก็อย่าลืม
อ๋อโอเคครับ ครับ
อาร์ คิว ได้แต้มมาตรงนี้เนี่ยเป็นแชมป์ถูกไหม
อ่า ใช่ครับ
ได้ขึ้นไปแน่นอนจี้ข้างบน
อืม
นะครับถึงแม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ในสี่เกมแรก
ใช่ครับ
ต้องกำลังใจสำคัญจริงๆนะซีเคจี
เพราะว่า
อาร์ คิว
เมื่อสักครู่รู้บีสปอร์ตเนี่ยก็ออกไปค่อนข้างไวด้วยนะ
อืม ถูกต้องครับผม
แบบนี้ อาจจะแซงหรืออาจจะเข้าไปตามที่ทางด้านลูวีสปอร์ตได้แล้วนะ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ใช่ครับ
ห้า เกม Super Week สี่ นะครับ PUBG Mobile Global Championship สองพันยี่สิบ
ครับผม
ครับ ใครจะคว้าแชมป์ในรอบ Super Weekend ไปได้
ครับผม
ในที่สุด
ใช่ครับ
นะฮะลุ้นไทยกันไปและมีแจก iPhone ด้วยพรุ่งนี้เกมที่
มีลุ้น iPhone ด้วยนะใช่ครับ
ห้า นะครับ วันนี้เราสองคนเนี่ยก็หมดหน้าที่แล้วนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไปมีวาจาหรือว่าคำพูดผิดต้องขออภัยณที่นี้ด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับ ไปดูวิเคราะห์จากพี่บอมครับ วันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ